คุณอยู่กับ Penguin Review by PenRaf นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง เรียกว่าแกะซองดีกว่า แล้วก็รีวิวอุปกรณ์ของ Falcam เอฟ สามสิบแปด ที่เป็นตัว plate สำหรับยึดติดกับหัวบอลของขาตั้งกล้องนะครับ บรรจุภัณฑ์จะเป็นซองพลาสติกนะครับ ในกรณีที่คุณซื้อแยกชิ้นไม่ได้ซื้อเป็นชุดคิดนะครับ วิธีการแกะบรรจุภัณฑ์ก็ต้องตัดตัวซองพลาสติกออก แล้วก็แกะตัว plate ออกจากซอง คุณสามารถเลือกซื้อเป็นเซตได้นะครับ ด้านในก็จะมีตัวล็อกสำหรับ plate แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เป็นประแจหกเหลี่ยม มาดูที่ตัวล็อกเพลทกันนะครับ เป็นโลหะสีดำ มีความมันเงาชิ้นงานดีทีเดียวนะครับ มีโลโก้ของ Falcam แล้วก็มีตัวล็อกที่สามารถจะล็อกและปลดล็อกได้ ตัวนี้เป็น Multi Hole นะครับ สามารถไปยึดกับตัวฐานของหัวบอลได้หลาย ๆ รุ่น เป็นตัวล็อกเพจ Quick Release นะครับ ซึ่งสามารถล็อกและปลดล็อกตัว plate ได้อย่างคล่องตัวทีเดียว การทำงานของตัว Quick Release ของ Falcam เอฟ สามสิบแปด เวลาเราจะสไลด์ตัว plate เข้าไปที่ตัวยึด plate นะครับ จะค่อนข้างแน่นสักหน่อยนะครับ เราต้องกดตัวปลดล็อกเพื่อที่จะดัน plate เข้าแล้วก็ปล่อย ตัวล็อกจะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวล็อกสามารถสไลด์ไปด้านซ้ายและด้านขวาได้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกว่าคุณสามารถล็อกตัวปลดล็อกเพื่อไม่ให้กดปุ่มสำหรับปลดล็อกเพลทได้นะครับ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งล็อกจะไม่สามารถกดในตำแหน่งปลดล็อกได้ แต่ถ้าเราสไลด์มาอีกด้านหนึ่งตามสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแม่กุญแจเปิดนะครับ เราสามารถกดแล้วก็เลื่อนเพลทออกจากตัวล็อกได้ วิธีการใช้งานนะครับ ผมถอดหัวบอลออกมา ซึ่งตัวนี้เป็น ARCA-SWISS ของ Fotopro นะครับ เราสามารถเอาตัว Falcon เอฟ สามสิบแปด นะครับ ที่เป็น Multi Hole ตัวนี้ ล็อกด้วย ARCA-SWISS เข้ากับตัวยึดลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เท่านี้เราก็ใช้ร่วมกับตัว plate ที่ยึดกล้องที่เป็น Ecosystem ของ Falcam เอฟ สามสิบแปด ได้ กดเพื่อปลดล็อกเพื่อปลดเพจออกนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักของหัวบอลลงนะครับ เพื่อใช้ในการเดินทางคุณอาจจะไข ตัวล็อกที่เป็น ARCA-SWISS ออก โดยที่เราจะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ไขล็อก ตัวยึดเพลทออก เท่านี้นะครับ เราจะสามารถถอด ตัวล็อกเพลทของ ARCA-SWISS ออกได้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ตัว Falcam เอฟ สามสิบแปด ไปติดแทน เราก็ใช้น็อตและประแจหกเหลี่ยมนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ล็อกเพจของ Falcam เอฟ สามสิบแปด นะครับ ยึดให้แน่น แต่ตรงนี้มีข้อสังเกตนะครับว่าเวลาเรายึด ตัวยึดเพจ บริเวณของหัวน็อตจะต้องเลียบไปกับตัว อุปกรณ์ที่ยึดเพจนะครับ ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถใส่ตัวเพจเข้าไปในล็อกได้เนื่องจากว่าติดหัวน็อต ผมก็ใช้วิธี Modify นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ พอดีผมมีตัวน็อตที่เป็น น็อตหนึ่งส่วนสี่นิ้วทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งผมยึดกับ ตัวล็อกเพจของ Falcam เอฟ สามสิบแปด เราใช้ตัวสกรูหรือตัวน็อตที่เป็นหนึ่งส่วนสี่นิ้วล็อกเข้ากับหัวบอลอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ วิธีนี้ก็สามารถเอาตัวอุปกรณ์ล็อกเพจของ Falcam เอฟ สามสิบแปด เข้าไปแทน ARCA-SWISS ตัวเดิมได้ ตอนนี้ผมเปลี่ยน ตัวล็อกเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถสไลด์ ตัวเพจ เข้าไปกับตัวล็อกของ Falcam เอฟ สามสิบแปด ได้ จะมีตัวน็อตที่กันการ สไลด์หลุดจากตัวล็อกของเพจด้วยนะครับ ก็ถือว่าช่วยปกป้อง อุปกรณ์กล้องของเราได้ดีทีเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ